สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้จะมารีวิว เลสนะครับ รุ่นนิยมสุดนะครับ เป็นชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ ไม่ใช่นิยมสุดอ่ารุ่นนิยมสุดนะครับผม นี่เลยนะครับ กล่องก็จะประมาณนี้นี่ นะครับ กล่องก็จะประมาณนี้สวยๆนะครับ เป็นกระจกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่แกะแล้วนะครับนี่ นะครับ รายการนี้เป็น แถมแถมแถมโอ้โห เป็นรายการชุบเงินนะครับ ชุบเงิน ชุบเงินลงยานะครับโอ้โห เดี๋ยวขอ นี่เลยนะครับ ชุบเงินลงยา รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ไม่ลอกไม่ดำนะครับ ไม่คันไม่เขียวนะครับ รุ่นนี้ เป็นสแตนเลสแท้นะครับสแตนเลสแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ไม่ลอกนะครับในรุ่นนี้ นี่เห็นไหมครับ โอ้ดูดูอย่างสวยนะครับ รุ่นนี้ เนื้อเงินหน้าทองคำจบไปที่สี่พันนะครับสี่พันนะครับ บางเพจก็สองพันนะครับ เนื้อเงินหน้าทองคำนะครับ ดูสายครับสายนี่ นี่นะครับสาย นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อหลวงพ่อนะครับ ตรงสายเนี่ย นะครับ เหมือนสายนาฬิกานะครับดูดินี่เห็นไหมครับ ชื่อหลวงพ่อนะครับโอ้โหรุ่นนี้ โอ้ รุ่นนี้ประวัติศาสตร์นะครับ ไม่มีใครสร้างนะครับ แบบนี้นะครับ เอาสแตนเลสแท้ๆมาทำนะครับโอ้ ไม่มีใครสร้างเลยนะครับ มีเจ้านี้เจ้าแรกนะครับที่สร้างนะครับนี่ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ number code นะครับ สองศูนย์หนึ่งนะครับนี่ ข้างบนก็จะเป็น นะโมพุทธายะนะครับ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตสองแป๊บโอ้สองไม่ติด นี่นะครับ โอ้ย ไม่ต้องส่องแล้วล่ะส่องไม่ติด นี่เห็นไหมครับ Number code เจ็ดศูนย์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรายการนะครับ น่าจะเป็นรายการนะครับเนี่ย สองศูนย์หนึ่งน่าจะเป็นรายการนะครับ นะครับเป็นสแตนเลสแท้ๆเลยนะครับ ไม่ลอกไม่เขียวไม่ดำไม่คันนะครับโอ้โหรุ่นนี้ ชื่อรุ่นนิยมสุดนะครับนี่อันนี้น่าจะเรืองแสงหรือเปล่าเดี๋ยว ไม่น่าจะใช่นะเดี๋ยวขอลองแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้เรืองไหมไม่น่าจะใช่ นะครับก็จะประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่เรืองแสงนะครับ เดี๋ยวมาดูรายการต่อไปนะครับ เอ่อนี่เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โหแกะยากนะครับ อืม มาแล้วนะครับมาแล้วนี่ อันนี้ขนาดสองบาทนะครับนะอันนี้ขนาดหนึ่งบาทนะครับอันนี้หนึ่งบาทอันนี้สองบาทเอออันนี้สี่บาทนะครับ อันนี้สี่บาทนะครับ พูดผิด <laughs> นี่นะครับอันนี้สี่บาท อันนี้สองบาทนะครับ เออ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ <laughs> โอ้เธอหวานเจี๊ยบโอ้โหรายการนี้โอ้ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โหแกะยาก อันนี้ขนาดสองบาทนะครับผม โอ้ ลืมบอกนะครับอันนี้เป็นชุบเงินนะครับอันนี้ชุบเงิน นี่ นะครับ ขนาดสองบาทนะครับนี่โอ้โหดูดิ อยากสวยนะครับโอ้โห นะครับนี่ โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไฟมันน่าจะสว่างเกินนะครับ ขออนุญาตปรับไฟแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เห็นไหมครับ เนาะ อ่า โอ้โหไม่ชัดเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะตอกเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับข้างบนเห็นไหมครับ อ่าตอกเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ นะโมพุทธายะเหมือนกันนะครับอันนี้นี่เห็นไหมครับ นิยมสุดนะครับ นี่น่าจะเป็น อัปปาก้านะครับ นี่เห็นไหมครับสาย โอ้โหอย่างสวยนะครับรุ่นนี้โอ้โห เก็บและเก็บนะครับรุ่นนี้โอ้โหรุ่นนี้ ไม่มีใครสร้างนะครับแบบนี้ นะครับ เอาสแตนเลสแท้ๆเกรด เอ นะครับมาทำ ไม่ลอกนะครับอย่างสวยเห็นไหมครับ โอ้ย อันนี้ผมก็ไปประมูลมานะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าอันนี้เรืองแสงไหม ไม่น่าเรืองนะไม่น่าใช่นะครับไม่ใช่ ไม่น่าใช่เรืองแสงนะ อืมไม่เรืองแสง ไม่ใช่นะครับ ใส่ยังไงก็ไม่ลอกนะครับรุ่นนี้นะครับ รับประกันได้เลยนะครับเพราะเป็นสแตนเลสแท้นะครับ นี่ สวยๆนะครับ สายเหมือนสายนาฬิกาเลยนะครับนี่ ก็ขอจบวิดีโอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ